การทำสบู่ตอนที่หนึ่ง เรื่องกรดไขมัน ความรู้พื้นฐานในการทำสบู่ ประวัติในการทำสบู่ เริ่มจากการบูชายัญของมนุษย์ที่ได้นำสัตว์เลี้ยง เช่น แพะ วัว หรือไก่ นำมาฆ่าและจุดไฟเผา โดยใช้ไม้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง เมื่อร่างกายของสัตว์ถูกไฟเผาจะเกิดน้ำมันไหลออกมา น้ำมันดังกล่าวตกลงไปผสมกับขี้เถ้า และมีการเกาะยึดกันเป็นคราบแข็ง เมื่อฝนตกลงมา คราบดังกล่าวจะไหลลงสู่แม่น้ำลำคลอง ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำจะใช้น้ำในการอาบน้ำและก็ซักผ้า เมื่อคราบไขมันลอยบนผิวน้ำ ชาวบ้านซึ่งขณะนั้นกำลังซักผ้าอยู่ ก็ได้ลองนำมาใช้เป็นวัสดุในการซักผ้าด้วย แล้วรู้สึกว่าเสื้อผ้านั้นสะอาดขึ้น จึงได้เริ่มมีการใช้สบู่จากธรรมชาติเกิดขึ้น เราสามารถเห็นประวัติอันยาวนานของการทำสบู่ได้จากภาพบันทึกในสมัยของพระนางเจ้าคลีโอพัตรา ซึ่งในสมัยนั้นเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นการแต่งแต้มใบหน้าด้วยสีต่างๆ เครื่องประทินผิว เช่นสมุนไพร ขมิ้น รวมถึงสบู่ จึงเป็นที่นิยมใช้กันมากขึ้น จากประวัติศาสตร์อันยาวนานในการเกิดสบู่จากธรรมชาติ เราสามารถที่จะสรุปเป็นปฏิกิริยาในการเกิดสบู่ ซึ่งเรียกว่าปฏิกิริยา saponification จะเป็นปฏิกิริยาที่ไขมันหรือน้ำมันทำปฏิกิริยากับเบส ซึ่งก็คือขี้เถ้านั่นเอง เกิดเกลือของกรดไขมันหรือที่เราเรียกกันว่าสบู่ รวมถึงกลีเซอรอลเป็นผลิตภัณฑ์ออกมาด้วย จากปฏิกิริยาการเกิดสบู่ดังกล่าว สามารถที่จะอธิบายเป็นภาพที่เข้าใจได้ง่าย ดังสไลด์รูปนี้นะคะ เริ่มต้นจากการที่เราจะใช้น้ำมันเป็นวัตถุดิบหลักในการทำสบู่ นอกจากน้ำมันที่ได้จากพืชชนิดต่างๆแล้ว ยังมีด่างหรือว่าเบส หรือที่ชาวบ้านเราจะเรียกกันว่าโซดาไฟ ซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโซเดียมไฮดรอกไซด์ ก็จะเป็นด่างที่เรานิยมใช้ในการทำสบู่ก้อน หลังจากที่น้ำมันและโซดาไฟทำปฏิกิริยากันก็จะเกิดสบู่ก้อนเกิดขึ้น น้ำมันเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำสบู่ จะเห็นได้ว่าสบู่ที่ผลิตขายในปัจจุบันนี้มีสรรพคุณหรือมีคุณสมบัติที่หลากหลาย ส่วนหนึ่งขึ้นมากับขึ้นอยู่กับการเลือกใช้น้ำมันด้วยเช่นกันค่ะ น้ำมันพืชสามารถสกัดได้จากพืชหลายชนิดอย่างเช่น มะพร้าว เมล็ดถั่วเหลือง หรือเมล็ดดอกทานตะวัน รวมถึงน้ำมันปาล์มด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในการทำสบู่ เราจึงสามารถที่จะเลือกใช้ชนิดของน้ำมันแต่ละชนิดได้ โดยที่จะเป็นตัวกำหนดคุณสมบัติของสบู่ที่เราต้องการ จากปฏิกิริยาการเกิดสบู่จะเห็นแล้วว่าชนิดของน้ำมันจะมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้สบู่ของเรานั้นมีความ ถูกต้องหรือตรงกับความต้องการของผู้ใช้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราเริ่มมาทำความรู้จักกับโครงสร้างทางเคมีของน้ำมันหรือไขมันกันนะคะ น้ำมันจะประกอบไปด้วยหรือเกิดจากกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลทำปฏิกิริยากับกรดไขมัน ก็จะเกิด ไขมันและน้ำมันเกิดขึ้น เราจะเรียกไขมันและน้ำมันที่เกิดขึ้นว่าไตรกลีเซอไรด์ จากสไลด์ที่เห็นนะคะ เราจะสามารถที่จะดูอย่างง่ายๆได้ เริ่มต้นจากการที่เราใช้กลีเซอรอลนะคะ ดูภาพด้านล่างนะคะ กลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลทำปฏิกิริยากับกรดไขมันสามโมเลกุลนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยากันแล้วก็จะได้ไตรกลีเซอไรด์ คำว่าไตรก็แปลว่าสาม จะหมายถึงกรดไขมันจำนวนสามโมเลกุล ส่วนกลีเซอไรด์ก็คือกลีเซอรอลนั่นเอง ซึ่งจะเป็นสารที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวของคนเรา สไลด์นี้จะโชว์ให้เห็นถึงน้ำมันแต่ละชนิดที่ได้นะคะ น้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ได้มาจากเมล็ดข้าวโพด หรือเมล็ดปาล์ม ก็จะมีโครงสร้างทางเคมีเหมือนกันค่ะ ก็คือโครงสร้างเป็นลักษณะไตรกลีเซอไรด์ สรุปง่ายๆนะคะ คำว่าไตรก็หมายถึงกรดไขมันสามโมเลกุล นะคะ แล้วก็กลีเซอไรด์ก็มาจากกลีเซอรอล เพราะฉะนั้นน้ำมันโครงสร้างของน้ำมันจึงประกอบไปด้วยกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุล และกรดไขมันสามโมเลกุล เป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการทำสบู่ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาในการทำสบู่ที่สำคัญขึ้นอยู่กับ กรดไขมันที่เข้ามาทำปฏิกิริยา เรามาทำความรู้จักกรดไขมันกันนะคะ กรดไขมันหรือ fatty acid ก็คือสารอินทรีย์ที่ประกอบด้วย สารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีหมู่ฟังก์ชันเป็นกรดคาร์บอกซิลิก และก็มีสูตรทั่วไปก็คือ อาร์ ซี โอ โอ เอช นะคะ จากภาพด้านข้างนะคะ ด้านมุมล่างขวาจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของกรดไขมันซึ่งเป็นตัวการที่สำคัญในการทำปฏิกิริยากับด่าง แล้วก็เกิดเกลือของกรดไขมันขึ้น ซึ่งก็คือสบู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นน้ำมันไม่ว่าจะได้จากพืชชนิดไหนก็แล้วแต่นะคะ ก็จะที่สำคัญเลยก็คือกรดไขมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จัก กรดไขมันกันนะคะ กรดไขมันจะประกอบไปด้วยส่วนหัวก็คือส่วนของ carboxyl group นะคะ แล้วก็ส่วนหางคือส่วนของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของกรดไขมันสามารถสรุปได้ง่ายๆจากรูปนี้นะคะ ส่วนหัวที่เป็นสีฟ้ากลมๆสีฟ้าก็คือส่วนของ หมู่ฟังก์ชันที่เป็น carboxyl group นะคะ ซึ่งก็คือ C double bond O O ลบ ซึ่งส่วนหัวตัวนี้สามารถเกิดปฏิกิริยากับสารตัวอื่นได้นะคะ ส่วนหางที่ยาวๆด้านล่างนี้ก็จะเป็นส่วนของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ซึ่งสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์เป็น R แทนได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราทราบโครงสร้างคร่าวๆของกรดไขมันไปแล้วนะคะ คือประกอบไปด้วยส่วนหัว คือหมู่ carboxyl group ซี โอ โอ เอช นะคะ แล้วก็ส่วนหางคือส่วนของ R ก็คือส่วนของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแบ่งกรดไขมันได้ตามระดับความอิ่มตัวได้สองชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกก็จะเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัว หรือ saturated fatty acid นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวก็คือ unsaturated fatty acid เรามาดูความแตกต่างของกรดไขมันทั้งสองชนิดนี้กันนะคะ ซึ่งกรดไขมันทั้งสองชนิดนี้แตกต่างกันเล็กน้อย คือส่วนหางหรือส่วนประกอบของไฮโดรคาร์บอนนั่นเอง จะเห็นได้ว่ากรดไขมันทั้งสองชนิดนะคะ ชนิดแรกเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัว กรดไขมันที่อิ่มตัว มองดูตารางในกล่องสีเหลืองด้านซ้ายมือนะคะ โครงสร้างทางเคมีของกรดไขมันชนิดที่อิ่มตัว จะประกอบไปด้วยส่วนหางที่ยาวๆนะคะ เป็นส่วนประกอบของสารประกอบพวกไฮโดรคาร์บอน จะเป็นการจับกันระหว่างคาร์บอนต่อคาร์บอนเนี่ยด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมด เราจึงจัด กลุ่มของกรดไขมันชนิดนี้ว่าเป็นกรดไขมันอิ่มตัว นะคะ ส่วนกรดไขมันอีกชนิดหนึ่งเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว ดูภาพด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็น ส่วนหัวเช่นเดียวกัน แล้วก็ส่วนหาง ส่วนหางก็เช่นเดียวกันค่ะ ประกอบด้วยธาตุคาร์บอนและก็ไฮโดรเจน แต่แตกแตกต่างกันตรงนี้ค่ะ ตรงที่พันธะคู่ กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวจะมีพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งพันธะเกิดขึ้นระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอน เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำมันที่ได้มาจากพืช หรือไขมันที่ได้มาจากสัตว์ต่างก็มีโครงสร้างที่ประกอบไปด้วยส่วนหัวคือส่วนของ carboxyl group นะคะ ดังรูปก็จะเห็นเป็นส่วนหัวก็คือส่วนของ สีฟ้ากลมๆนะคะ ส่วนหางค่ะ ยาวๆสีเหลืองก็จะเป็น สารประกอบพวกไฮโดรคาร์บอน ความแตกต่างนะคะของโครงสร้างทางเคมีของไขมันหรือว่า fat และก็น้ำมันหรือว่า oil เนี่ยมันแตกต่างกัน ตรงที่สถานะเท่านั้นเองค่ะ น้ำมันที่ได้จากสัตว์เราจะเรียกว่า fat นะคะ เป็นน้ำมันที่มีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเมื่อเราเอาไขมันจากสัตว์เนี่ยมาให้ความร้อน มันก็จะเป็นของเหลว แต่เมื่อตั้งทิ้งไว้อุณหภูมิห้องสักพักหนึ่งนะคะ น้ำมันที่ได้มาจากสัตว์ก็จะมีการเซตตัวกันเป็นของแข็งเกิดขึ้น เราจะเรียกลักษณะนี้ว่าเป็น fat นะคะ ส่วน oil ก็เช่นเดียวกันค่ะ โครงสร้างทางเคมีเหมือนกันประกอบไปด้วยกรดไขมัน สาม โมเลกุลจับกับกลีเซอรอล หนึ่ง โมเลกุลนะคะ แล้วก็ลักษณะของกรดไขมันนั้นจะเห็นได้ว่าน้ำมัน เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง เพราะฉะนั้นความแตกต่างกันอยู่ตรงที่น้ำมันจะมีกรดไขมันที่มี กรด ไขมันชนิดไม่อิ่มตัวอยู่สูงกว่ากรดไขมันที่อิ่มตัว จึงทำให้น้ำมันที่ได้จากพืชมีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง ส่วนแฟตก็คือไขมันที่ได้จากสัตว์นั้นมีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง เนื่องจาก โครงสร้างของกรดไขมันนะคะสามโมเลกุลที่จับกับกลีเซอรอลหนึ่งโมเลกุลเป็นไตรกลีเซอไรด์นั้น กรดไขมันจะเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัว เพราะฉะนั้นเมื่อมีกรดไขมันที่อิ่มตัวสูง นะคะน้ำมันที่ได้จากสัตว์นะคะเมื่อถึงอุณหภูมิห้องก็จะมีการเซตตัวเป็นของแข็งเกิดขึ้น ส่วนน้ำมันที่ได้จากพืชนะคะจะมีสถานะเป็นของเหลวเนื่องจากประกอบไปด้วยกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว หรือเป็นกรดไขมันที่มีพันธะคู่ระหว่างคาร์บอนต่อคาร์บอนนั่นเอง ค่ะ เมื่อเราทราบโครงสร้างคร่าวๆของกรดไขมันกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากรดไขมันที่อิ่มตัวนั้นได้แก่กรดไขมันชนิดใดบ้าง และก็กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนั้น ได้แก่กรดไขมันอะไรบ้างเช่นเดียวกันค่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะ โครงสร้างของกรดไขมันหรือ fatty acid จะประกอบไปด้วยส่วนหัวและส่วนหาง ส่วนหัว จะเป็นหมู่ carboxyl group หรือ C double bond O O H นะคะ ส่วนหางคือสีเหลืองนะคะ ซึ่งก็คือสารประกอบพวกธาตุคาร์บอนและก็ไฮโดรเจน หรืออาจจะเรียกว่าเป็นสายไฮโดรคาร์บอนนั่นเอง กรดไขมันที่อิ่มตัวจะประกอบไปด้วยนะคะ คาร์บอนต่อคาร์บอนนะคะ ส่วนหางประกอบไปด้วยธาตุคาร์บอนกับคาร์บอนจับกันด้วยพันธะเดี่ยวทั้งหมด จะเป็นกรดไขมันที่อิ่มตัว ตัวอย่างของกรดไขมันชนิดอิ่มตัวก็ได้แก่กรดปาลมิติกและกรดสเตียริกนะคะ ส่วนกรดไขมันที่ unsaturated fatty acid คือไม่อิ่มตัว เติมคำว่า un แปลว่าไม่ลงหน้า saturated fatty acid นะคะ ก็หมายถึงเป็นกรดไขมันที่ส่วนหางหรือส่วนของไฮโดรคาร์บอน มีพันธะคู่เกิดขึ้น อย่างน้อยหนึ่งพันธะเราก็จะจัดว่าเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว เรามาดูนะคะว่ากรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนั้นได้แก่กรดอะไรบ้าง อย่างเช่นนะคะ กรด ไขมันที่ไม่อิ่มตัวได้แก่กรดโอเลอิก และก็กรดลิโนเลอิก สำหรับ กรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ ซึ่งก็ได้แก่กรด linoleic acid หรือว่า alpha linolenic acid นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะสรุปได้ดังตารางมุมบนซ้ายนะคะ ตารางที่หนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าการเขียน สัญลักษณ์นะคะ สิบแปดต่อสอง ของกรดไขมันที่ชื่อว่า linoleic acid นั้น เป็นการบอกถึง จำนวนคาร์บอนอะตอมหรือจำนวนของส่วนหางนะคะจำนวนคาร์บอนของบริเวณส่วนหางหรือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนว่ามีจำนวนคาร์บอนอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เลขสองจะหมายถึงจำนวนพันธะคู่ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบโครงสร้างคร่าวๆของกรดไขมันชนิดที่ไม่อิ่มตัว ซึ่งคำว่าไม่อิ่มตัวก็หมายความว่ามีพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งพันธะเกิดขึ้นนะคะ linoleic acid จะเป็นกรดตัวอย่างกรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งก็สามารถที่จะเขียนแทนสัญลักษณ์เป็น สิบแปดต่อสอง คำว่า สิบแปด ก็จะหมายถึงจำนวนคาร์บอน นั่นก็แสดงให้เห็นว่ากรดไขมันชนิดไม่อิ่มตัวที่ชื่อว่า linoleic acid เป็นกรดไขมันที่ประกอบไปด้วยส่วนหางนะคะ คาร์บอน สิบแปด อะตอม และมีจำนวนพันธะคู่ สอง พันธะ ส่วนกรดไขมันอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ alpha linolenic acid ก็จะมีสัญลักษณ์เป็น สิบแปดต่อสาม เลข สิบแปด หมายถึงจำนวนคาร์บอน สิบแปด อะตอมนะคะ แล้วก็เลข สาม จะหมายถึงจำนวนพันธะคู่ เพราะฉะนั้น alpha linolenic acid จะเป็นกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว มีคาร์บอน สิบแปด อะตอม และมีพันธะคู่ สาม พันธะ กรดไขมันนอกจากเราจะแบ่งตามระดับความอิ่มตัวแล้ว เราสามารถจะแบ่งกรดไขมันตามความจำเป็นต่อร่างกายนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกก็จะเป็นกรดไขมันจำเป็นหรือ essential fatty acid ก็ได้แก่กรดลิโนเลอิกนะคะ และก็กรดลิโนเลนิก ตัวอย่างกรดไขมันจำเป็นไม่จำเป็นนะคะ ก็ได้แก่ พวกกรดพาลมิติก กรดสเตียริก และก็กรดโอเลอิก ก็จะเป็นกรดไขมันที่ไม่จำเป็น จำง่ายๆนะคะ ถ้าเราแบ่งกรดไขมันตามความจำเป็นต่อร่างกาย จะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน ก็คือกรดไขมันจำเป็น คำว่ากรดไขมันจำเป็นจำง่ายๆก็คือเป็นกรดไขมันที่จำเป็นที่มนุษย์เราต้องควรกินเข้าไปค่ะ เพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถสังเคราะห์ได้ แล้วก็กรดไขมันที่ไม่จำเป็นก็จะหมายถึงกรดไขมันที่เราไม่จำเป็นต้องกินเข้าไปก็ได้ เพราะว่าร่างกายของเราสามารถที่จะสังเคราะห์ได้ เมื่อเรารู้และก็เข้าใจในเรื่องของกรดไขมันแล้ว เรามาดูนะคะว่าสมบัติของกรดไขมันทั้งทางกายภาพและทางเคมี มีคุณสมบัติอะไรบ้าง ประการแรกค่ะก็คือคุณสมบัติของการละลาย ว่ากรดไขมันเนี่ยมีความสามารถในการละลายได้อย่างไร อันที่สองค่ะก็จะเป็นสมบัติ ทางเคมีในเรื่องของจุดหลอมเหลว และสุดท้ายก็จะเป็นสมบัติทางเคมี เรามาเริ่มต้นด้วยสมบัติทางกายภาพกันนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้ก็คือ คุณสมบัติของการละลายค่ะ โดยปกติแล้วกรดไขมันนั้นจะประกอบไปด้วยคาร์บอนนะคะ ซึ่งจำนวนคาร์บอนนั้นจะเป็น จำนวนเลขคู่นะคะ แล้วก็ที่เราพบมากในธรรมชาติ ก็จะมีจำนวนคาร์บอนตั้งแต่ สิบหก ถึง สิบแปด คาร์บอนอะตอมนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ คุณสมบัติที่สำคัญของพวกไขมัน หรือว่าพวกลิปิดก็คือไม่ไม่สามารถที่จะละลายน้ำได้นะคะ แต่ก็สามารถที่เราสกัดไขมันออกมาได้ โดยที่ใช้ตัวทำละลายอินทรีย์ อย่างเช่นพวกคลอโรฟอร์ม เบนซีน หรือว่าอีเทอร์ ก็สามารถที่จะละลายไขมันออกมาได้ แต่ไม่ละลายน้ำนะคะ ต่อมาค่ะคุณสมบัติทางกายภาพ เราจะเห็นว่า ปฏิกิริยาการเกิดสบู่หรือ saponification สบู่ที่เกิดขึ้นหรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นเกลือของกรดไขมันเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะชำระล้างคราบสกปรกได้ ซึ่งการที่มันสามารถที่จะชำระล้างหรือดึงเอาส่วนที่เป็นไขมัน ซึ่ง ไขมันนั้นไม่สามารถละลายน้ำได้เนี่ย สบู่สามารถชำระล้างคราบไขมันได้ ก็เนื่องจากสบู่ก็มีการฟอร์มกันเป็นโครงสร้างที่เราเรียกว่าไมเซล ไมเซลที่พูดถึงนี้จะมีลักษณะเป็นทรงกลมเมื่ออยู่ในน้ำ จะเห็นได้ว่าภาพทางซ้ายมือนะคะ จะเห็นได้ว่าส่วนหัวกลมๆก็คือส่วนของหมู่ functional ก็คือ carboxylic acid หรือว่ากรดคาร์บอกซิลิก ซึ่งจะเป็นส่วนที่สามารถที่จะละลายน้ำได้ เพราะว่าส่วนหัวตัวนี้ประกอบไปด้วยคาร์บอน C double bond O O H สามารถที่แตกตัวได้เป็น C double bond O O ลบกับ H บวกได้ เพราะฉะนั้นส่วนหัวตัวนี้ค่ะจะเป็นจึงเป็นส่วนที่สามารถละลายน้ำได้ นะ เพราะเนื่องจากว่าน้ำมีขั้ว เพราะฉะนั้นส่วนหัวมันก็จะมีขั้วลบแล้วก็ขั้วบวกเกิดขึ้น ก็สามารถทำปฏิกิริยากับน้ำ นะคะได้ ส่วนหางหรือส่วนของสารประกอบไฮโดรคาร์บอน ส่วนหางตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่มีคุณสมบัติคือไม่ละลายน้ำหรือไม่ชอบน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่สบู่ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยสามารถที่จะขจัดคราบสิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้าหรือว่าจานได้นะคะ หรือว่าจากผิวหนังของเราได้ก็เนื่องมาจากสบู่นั้นเนี่ยจะมีส่วนหัวคือส่วนที่ชอบน้ำมันจึงละลายน้ำ ส่วนหางนั้นมันจะจับเอาคราบไขมันซึ่งไม่ละลายน้ำเนี่ยมาอยู่ตรงส่วนหางนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าลักษณะของไมเซลจึงเป็นการ ฟอร์มรูปร่างนะคะ โดยเอาส่วนหัวที่ไม่ชอบน้ำที่ชอบน้ำเนี่ยมาละลายน้ำ และส่วนหางที่ไม่ชอบน้ำก็จะเป็นตัวที่ยึด นะคะ ไขมันทำให้ เสื้อผ้าผิวหนังหรือว่าจานที่มีคราบไขมันหลุดออกมาได้ ค่ะ เรามาดูในเรื่องของ จุดหลอมเหลวกันบ้างนะคะ เนื่องจากว่า กรดไขมันประกอบไปด้วยส่วนหัวคือส่วนของกรดคาร์บอกซิลิกและส่วนหางก็คือส่วนของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ ส่วนหางเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะมีจำนวนของคาร์บอนจำนวนมาก จึงทำให้มีจุดหลอมเหลวที่สูงกว่ากรดไขมันที่มีจำนวนคาร์บอนน้อย อย่างเช่น กรดไขมันที่มีจำนวนคาร์บอน สิบหก อะตอม จะมีจุดหลอมเหลวนะคะที่ต่ำกว่ากรดไขมันที่มีจำนวนคาร์บอน ยี่สิบ อะตอมเป็นต้น นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ กรดไขมันที่อิ่มตัว เรามารื้อฟื้นนิดนึงนะคะว่ากรดไขมันที่อิ่มตัวหมายถึงกรดไขมันที่ มีการจับกันระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนเนี่ยเป็นพันธะเดี่ยวทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นกรดไขมันที่อิ่มตัวก็จะมีจุดหลอมเหลวที่สูงกว่ากรดไขมันที่ไม่อิ่มตัวนะคะ เมื่อเราพิจารณาว่ากรดไขมันทั้งสองชนิดนั้นมีจำนวนคาร์บอนเท่ากัน อย่างเช่นกรดสเตียริกจะมีคาร์บอน สิบแปด คาร์บอนอะตอม แต่ไม่มีพันธะคู่เกิดขึ้นก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นกรดสเตียริกจะมีจุดหลอมเหลวที่สูงกว่ากรดโอเลอิก ซึ่งมีคาร์บอน สิบแปด อะตอม แต่มีพันธะคู่ หนึ่ง พันธะ สมบัติทางเคมีของกรดไขมันประการสุดท้ายนะคะ ก็คือกรดไขมัน จะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ที่หมู่ฟังก์ชัน ซึ่งก็คือส่วนหัว ส่วนของกรดคาร์บอกซิลิกนั่นเองค่ะ อย่างเช่น ปฏิกิริยาเอสเทอร์หรือ esterification เป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากการที่กรดนะคะทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์ ซึ่งก็จะได้เป็นเอสเทอร์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็สรุปง่ายๆเลยค่ะ พยายามนึกถึงการทำสบู่ของเรานะคะ การทำสบู่ของเราตัวที่เกิดปฏิกิริยาก็คือกรดไขมันนั่นเองค่ะ กรดไขมันนะคะ ซึ่งจะเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ ของไขมัน เพราะว่าไขมันหรือว่าน้ำมันเนี่ย มันจะประกอบไปด้วยกรดไขมัน สาม โมเลกุลกับกลีเซอรอล หนึ่ง โมเลกุล เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาทางเคมีของกรดไขมันที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาระหว่างกรดไขมันกับแอลกอฮอล์ ทีนี้นะคะ แอลกอฮอล์ในที่นี้ก็ตัวอย่างเช่นเป็นกลีเซอรอล กลีเซอรอลก็จะเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ เมื่อทำปฏิกิริยากับกรดไขมันก็จะได้ ไตรกลีเซอไรด์หรือว่าโครงสร้างของไขมันหรือน้ำมันนั่นเอง นั่นคือปฏิกิริยา esterification reaction เป็นปฏิกิริยาการเกิดเอสเทอร์ ซึ่งเราก็จะได้ไตรกลีเซอไรด์ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญของน้ำมันหรือไขมันนั่นเอง ค่ะ มาถึงสไลด์สุดท้ายกันนะคะ สรุปในเรื่องของกรดไขมันกันค่ะ น้ำมันนะคะ หรือว่า oil หรือ ไขมันหรือว่า fat นะคะ จากรูปจะเห็นได้ว่า เนี่ยค่ะ คือไขมันส่วนเกินตรงบริเวณท้องนะคะ หน้าท้องของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวอย่างของ fat นะคะ ของเอ่อ ไขมันนะคะ ซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องที่เราเรียกว่า oil นั่นเอง จะเห็นได้ว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของไขมัน fat หรือว่า oil น้ำมันเนี่ยแตกต่างกันแค่สถานะเท่านั้น แต่โครงสร้างหลักๆของ fat ไขมันแล้วก็ oil หรือว่าน้ำมันเนี่ยจะมีโครงสร้างที่เหมือนกันค่ะ คือประกอบไปด้วยกรดไขมัน สาม โมเลกุล กับกลีเซอรอล หนึ่ง โมเลกุล เกิดปฏิกิริยา esterification เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นไตรกลีเซอไรด์นะคะ รวมถึงน้ำ สาม โมเลกุลเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสไลด์นี้ก็จะเป็นการสรุปในเรื่องของ เอ่อ โครงสร้างของไขมันและน้ำมัน รวมถึงกรดไขมันด้วยค่ะ